พี่แบบว่าไม่ไม่ไป
เออ
ไม่ใช่ทำไมพี่ไม่บอกตั้งแต่ที่แรกอะคะ
มิเตอร์ก็ก็ไม่จอดพวกหนูจะได้ลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คนไทยนะพี่ไม่ใช่ต่างชาติ
ใช่หนูไม่ใช่พม่านะ
ก็ขอเฉยๆเนี่ยรถมันติด
เออ
รถมันติดไง
หนูอยู่กรุงเทพสิบปีแล้วค่ะพี่
ร้อยยี่สิบแพงป่ะอ่ะ
แพงค่ะ
เท่าไหร่ห้าสิบบาทไง
เอา ก็ตามมิเตอร์อะค่ะพี่ ถ้าถ้ามิเตอร์มันร้อยยี่สิบหนูก็จ่ายพี่ร้อยยี่สิบ
มันขึ้นช้าเลยคันเนี้ย
อ้าว ถ้าขึ้นช้าพี่มาขับทำไมอะ
ทำดีป่ะ
เอา
ไปซื้อของไป อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ แล้วทีเนี้ยเราไปกับ เพื่อนหนึ่งคนแล้วก็มีลูกอีกหนึ่งคนค่ะ ลูกสามขวบ อ่า พอเราซื้อของเสร็จปุ๊บแล้วลูกเขาอ่ะนอนหลับนอนหลับอยู่บนรถเข็นรถเข็นของห้างอะค่ะ ทีนี้เราอ่ะก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้ลูกเราแบบได้ขึ้นรถให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะไปที่พักให้ให้เร็วที่สุดอะค่ะ ปุ๊บเราก็เดินออกมาหน้าประตูทางออกของห้าง เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะ ที่คอยเรียกรถแท็กซี่ให้ผู้โดยสารให้ให้ลูกค้าค่ะ ปุ๊บเราก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่เขาว่าจะไปอ่าเจริญกรุงเจ็ดสิบสองค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็เรียกแท็กซี่ให้เรา อ่ะพอเรียกปุ๊บก็มาเจอพี่แท็กซี่คนนี้ค่ะ อ่ะเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าลูกค้าผู้โดยสารเขาจะไปเจริญกรุงเจ็ดสิบสองนะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแต่ว่าแท็กซี่เขาก็ไม่ได้แย้งไม่ได้อะไรนะคะ ก็คือรับขึ้นเราขึ้นปกติ ปุ๊บเราก็ขึ้นรถไป แล้วทีนี้ อ่า เราไม่ได้สังเกตตอนนั้นเราไม่ได้สังเกตว่าเขาไม่กดมิเตอร์ แต่พอเขาเลี้ยวออกจากห้างอะค่ะ เขาก็เลยบอกว่า สามร้อยนะครับ เราก็เลย ฮะอะแบบเราก็งงอยู่ อ้าวพี่ทำไมไม่กดมิเตอร์อะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดการถกเถียงกัน ถกเถียงกันไปเรื่อยๆก็ จาก เลี้ยวออกจากห้างปุ๊บไปถึงหน้าสยามอะค่ะ เขาพยายามจะต่อรองราคาเราลงมาเรื่อยๆ จากสามร้อยเป็นสองร้อยเป็นร้อยยี่สิบเป็นร้อยหนึ่งอะไรของเขาอะแต่ว่าเขาต่อมาเรื่อยโดยที่เขาไม่ยอมกดมิเตอร์ แต่คือคือเราเราไม่ยอมเราไม่ยอมอะค่ะ เราบอกว่าพี่กดมิเตอร์เลยค่ะ คือมิเตอร์มันเท่าไหร่หนูจะจ่ายพี่เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นแบบร้อยยี่สิบหรือมากกว่าร้อยยี่สิบเราก็จะจ่ายในใจเราคิดอย่างนั้น เขาก็บอกแบบ โหไม่น่ารับเลย อ่า ไม่น่ารับเลย เพราะว่าเราอ่ะไม่ยอมจ่ายสามร้อยเขา นั่นแหละค่ะ ก็เลย ก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ เพราะว่าเขาอ่ะจะจอดให้เราลงด้วยแหละ แต่ทีเนี้ยเราอ่ะไม่อยากลง เพราะว่าเราลูกเรานอนหลับอะค่ะ แล้วของเราก็ค่อนค่อนข้างเยอะ นิดนึงอะค่ะ เพราะว่า มันรถติดด้วย ก็เลยก็เลยไม่อยากลง น่าจะแบบ เรียกเรียกแท็กซี่คันใหม่น่าจะลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยบอกพี่เขาว่า เนี่ยหนูเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ใช่ แล้วก็ พอจน จนบทสุดท้ายอะค่ะ เถียงกันไปเถียงกันมานี่แหละ จนเขายอมกด จนเขายอมกดมิเตอร์ เราก็เลยบอกว่า อ่า เดี๋ยวมิเตอร์มันขึ้นเท่าไหร่ หนูจะเพิ่มให้พี่อีกสิบบาท อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขับไปส่งเราที่หมายอะค่ะ เจริญกรุงเจ็ดสิบสอง มิเตอร์มันขึ้นอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดบาท ใช่ พอขึ้นเสร็จปุ๊บ เขาก็ทวงเรา สิบ บาท ที่เราบอกว่า <chuckles> เดี๋ยวเราจะเพิ่มให้อีก สิบ บาท ใช่ ก็คือวันนั้นน่ะ ก็คือโดย โดยประมาณจ่ายให้พี่เขาอยู่ที่ประมาณ ร้อยสิบ บาทอะค่ะ ก็ แต่ว่าพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไร อ่า ถ้าเรามี ในความรู้สึกเราเหมือน เหมือนเป็นมิจฉาชีพเลยแหละ อ่า ใช่ แต่คือถ้า ถ้าผู้โดยสารคนอื่นเขายอม หรือเขาไม่อยากมีปัญหาอะ คิดว่าน่าจะโดนแล้ว สามร้อย ใช่ค่ะ ระยะทางมันไม่ได้ไกลเลยอะค่ะ
อืม
ไม่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราไม่รู้จักทาง คือเรารู้จักทางหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ใกล้มาก ๆ มันใกล้จากที่พักเรา เราเลย เรา เราเลย เขาตั้งใจที่จะเรียกราคาเหมาอยู่แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ แต่คือเรา เราไม่ยอม เราต้องการให้เขากดมิเตอร์ <chuckles>
อือฮึ
เพราะว่าคือขับแท็กซี่มิเตอร์เนาะพี่ ก็ต้องกดมิเตอร์อะค่ะ ไม่ ไม่ ไม่งั้นถ้าเขาอยากจะต้องการราคาเหมาจริง ๆ ก่อนจะขึ้นรถก็ต้องแจ้งก่อน จะได้ ผู้โดยสารน่ะจะโอเคหรือไม่โอเค มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้โดยสาร ถ้าโอ ผู้โดยสารเขาโอเคกับ สามร้อย ที่คุณเรียกมา เขาก็คงขึ้นไป แต่อันเนี้ยเราขึ้นไปแล้ว คุณค่อยมาแจ้งทีหลัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่โอเค ใช่
อืม
มาถึงบ้านน่ะไม่เกิน ร้อยห้าสิบ ไม่เกิน ร้อยเจ็ดสิบ
อืม
หกสิบเจ็ดสิบ ประมาณนี้ไม่เกิน แต่มัน มันไกลกว่านะ บางซื่อกับเซ็นทรัลเวิลด์อะ มัน มันไกลกว่าเจริญกรุง เจ็ดสิบสอง เจริญกรุงเนี่ยแค่แบบใกล้กันนิดเดียวอะค่ะ แต่คุณเรียกเรา สามร้อย เรา เราไม่โอเค คือเรารู้อะค่ะ ใช่
อืม แล้วมีได้การแบบว่า
ประมาณนั้น
คอมเพลน ไปยังต้นสังกัดอะไรเขาหรือเปล่าคะ หลังจากวันนั้น?
แต่ไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาดำเนินการไปยังไง อะไรอย่างเงี้ย เรา เราไม่ได้ติดตามอะค่ะ
อ๋อแต่เขา
ใช่
ตอน ตอนที่โทรแจ้งไป เขาบอกกับเราว่าไง แค่รับเรื่องไว้เฉย ๆ แค่นั้นใช่ไหม?
ใช่ ใช่ค่ะ รับเรื่องไว้
อืม ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปสักทีหนึ่งก็
<chuckles>
ก็ อืม ดีเนาะ
อา ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ค อ่า อะไรหรอก แต่ว่าคือเราแค่ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้อะค่ะ แล้ว แล้วคือคำพูดของเขาก่อนที่เรา คือคำพูดของเขามันไม่โอเค เราก็เลยเอามาลง ถ้าเขาพูดกับเราดี ๆ แล้วยอมกดมิเตอร์จะโอเคมาก ๆ เลยค่ะ แต่อันเนี้ยคือคำพูดของเขาแบบไม่เห็นใจกันเลย คนไท ไม่เห็นใจกันเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอะ <chuckles> เราเป็นผู้หญิง แล้วลูกเราตัวเล็ก ๆ นอนบนรถของคุณน่ะ ใครมันควรจะเห็นใจกันมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราขึ้นแท็กซี่คันอื่น ๆ น่ะ เขาเห็นเรามากับลูกตัวเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นใจเราช่วยขนของช่วยอะไรด้วยซ้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ แล้วเขาก็บอก ถ้าเป็นฝรั่งอะให้เขาแล้วนะ สามร้อย อะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็เลย เฮ้ย เราไม่ใช่ฝรั่ง เราเป็นคนไทยเหมือนกันกับคุณเนี่ย ใช่ เราเป็นคนไทยเหมือนกันกับคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นต่างชาติหรืออะไร คุณก็ไม่ควรไปเรียกราคาเหมาอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณขับรถแท็กซี่มิเตอร์นะ อย่าลืม <chuckles>
อืม
ในความคิดอะค่ะ ใช่
เอาเอา
ก็ก็แจ้งขนส่งไปเหมือนกันว่า เขาขับทำมาหากินเหมือนกันกับลุงเขาเลย เงิน เงินน่ะ มันไม่ได้มี มันไม่ได้มีค่าแค่กับลุงเขานะ มันมีค่ากับทุกคน ทุกคนทำมาหากินหมด แล้วเกิดว่าถ้าเขาไปขึ้นรถแท็กซี่แล้วโดน แล้วโดนแบบที่คุณลุงทำกับเรา อย่างเงี้ย คุณลุงจะรู้สึกยังไง อา คุณลุงจะรู้สึกยังไง แบบมันไม่โอเคเลยนะ แล้วก็คือควรน่ะจะมีน้ำใจ คาเหมาอย่างงั้นอย่างงี้เลย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ก็ควร ควรซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเอง <chuckles> เพราะว่าก็เห็นคนบ่นกันเหมือนกันว่า เออ แบบทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงวงการแท็กซี่นะ โน่นนี่นั่น เพราะว่าได้ ก็ ก็ควรจะทำให้มันถูกต้องแล้วก็ดี ๆ นิดหนึ่ง ไม่มีใครเขาไม่อยากขึ้นหรอกค่ะแท็กซี่อะ มันก็เรียกง่ายสบาย ๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากฝากถึงกรมขนส่งอะค่ะ คือถ้าเราแจ้ง เราแจ้งไปแล้วว่าเราเกิดเหตุ